สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยวันนี้เราเตรียมทั้ง เสียม จอบนะคะ สวิง มีคุน้อยด้วย แล้วก็มีหยังนะคะเราจะมาทำภารกิจหลายอย่างกันเลยทีเดียวจะคิดว่าทำอะไรบ้าง ค่ะตอนนี้พี่บีก็ลุยแล้วนะคะเก็บหอยเด้อพี่น้องเด้อเก็บหอยป้าผู้ได้หลายแท้ แป๊บเดียวนะคะ อืมหอยจูบนะคะทุกคน เก็บหอยจูบ อืม ก็จะใช้มือ งมไปเรื่อยๆนะคะ อ่า โอ้
มาครับเรามาลุ้นกัน
เห็นปะ
ตัวใหญ่ปะ
นี่
แปลงหูมันนะไหม
ฮะ
แปลงหูมันทุกไว้อยู่
ไอ้
แค่
ที่ใด
นี่
โอ้ไม่เห็น เอามาไปละ
มืด
<laughs>
เป่งก็ตันมันเลย โอ้ย มันไหน เจอกระจกขี้ดิน
เออจกกระตามขี้ดินบ่
ถึงปะ นี่ดิ
โอ้
ตัวเมีย
มันได้ไง
ปาด
มันจะเด่น
เป็นสีม่วงๆเลยเนาะ
อืมสีม่วง
อ๋อ
ปูนาพี่กระสัน
คือยังมันหนีบ
เฮ้ย ไอบีลุย เอาแล้วนะครับตอนนี้เราเห็นรู
เออค่อยจกไปจนฮอตมัน
เห็น ตัวมันแล้วนะ นี่
เอาอีกยังบ่
จนฮอตปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เถอะ
ค่อยเห็นตัวมันแล้ว
เอาอีก มันอยู่สิเลอ
ฮึบ
จกไปเรื่อยๆ
เอาบางนายมาจก
เห็นปะ
เห็นอยู่มันหักมันแคบ
อ่านี่
พี่ก็ย้ายมันหนีบก็ไม่กล้า
อ๋อมันเวลาเขากลับมามามันเนี่ยเนาะ อ๋อ โอ้ ปาด เบิ่งครับก็สิได้
ตัวใหญ่อยู่ได้
งูตัวใหญ่บ่ตัวนี้
ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
หรือบ่
โอ้ใหญ่กว่าอยู่
ตัวเมียคือเดียวได้
ล้างน้ำเลย
อืม
ล้างน้ำนะ
อืมระวังมันนี่เลยพี่
เออ
โอ้
เยส
อืม
สีม่วง
ตัวแม่ปะ
เออ
งามงามงาม
ตัวแม่
มั่นขนาดนี้นี่
สีม่วงคือเดียว
แน่ฮอตเลย
เฮ้ย ป๊าด
ตัวสิตื่นกัน
ตื่นเถอะได้
ตัวใหญ่บ่ไอ้บี
ง่ายเลย
อ่าตัวนี้ตัวใหญ่
น่าจะตัวผู้
อืม
เนี่ยตัวอุ้ยตัวเมียคือเดียว
โอ้ยตัวแม่
ผู้
อืม บักใหญ่บักใหญ่เลยอ่ะ
ตื่นเถอะเนาะ
อืม นายนายโจกนาย
นายนายจกนาย
นี่วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ หาอยู่หากินแบบ
วันนี้ เบื้องหลังจะได้
ท้องไร่ท้องนา
ได้ของกูที่เหลือ
โอ้โอ้โอ้
เออปู
ปูใหญ่ปูใหญ่
โอ้
ตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะ ตัวไหนตัวใหญ่ ตัวไหนมึงอีลุงเอานี่เขาก่อน
นี่มันก็เหมือนกุยปูด้วยนี่ปู
อืม นี่ฮะ
อืมปูอันที่เขา
มีทั้งหอย
งัดขึ้นนะหูนี้
กุ้งหอยปูปลามีครบ
โฮดไวแท้
หอดแล้ว เฮ้ยปลาปะวะคือปลุดปลุดเฮ้ย
อุ้ยปะ ตัวเมียอีกแล้ว
ปลามาแต่ตัวเมีย
และแล้วเราก็มาถึงสวนผักแล้วนะคะดู ผักที่แบบว่ากำลังเล็กอยู่ผักกาดดอกนะทุกคน ว้าเยอะมากแกทำเยอะมาก ฝั่งนี้ด้วย นี่ มีผักกาดหินพร้อมพี่น้อง มามา เด็กๆก็คือไปก่อนแล้วนะ ป้าดู ผักกาดหินไหม มันยังมันยังมันยังเล็กอยู่แกบอกว่ามันยังน้อยอยู่มันยังเก็บไม่ได้นะ
ใช่เหรอ
ใช่ นู่นเราจะไปเก็บฝั่งนู้นไป มาเลยถึงแล้วผักของเราดูพี่บีก็ไปหักหน่อไม้ค่ะ ป๊าดงามแท้ นี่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  หักเอาเลยนะ หักเอาเลย ต้นเดียวป๊าด บ่งเอาเนาะแม่นบ่
เอาต้นเดียวเมื่อป่ะ
หึ ไม่แหละเอาไปเอาแบบเป็นดอกไหม เนี่ยมันมีแบบเป็นดอกอยู่นะ อืม
ขายดีมากดอกยังไม่ออกหมดก่อนแล้ว
หมดก่อนแล้วขายดีมากแล้วแกก็ทำแบบรุ่นต่อรุ่นด้วยนะ แบบรุ่นนี้หมดก็มีรุ่นเล็กขึ้นมา
ไม่ลงไม่ลงเลย
นู่นอันนู้นก็อยาก อยากได้ อุ้ย หนอนมันกินต้นมันอ่ะตัวดู
ก็เอาแค่นี้ไง
นี่
สิลุกก็ลุกสินั่งก็นั่ง
โอ้ยถั่วหลายๆถั่วหลายๆไอ้ ป้าดพี่พี่ อืม อือหือ กำละสิบบาทนะ
อุ้ยคะน้า
กำได้เท่าไหร่ก็กำได้เท่านั้นแหละ
อืม
พอดีมีผักคะน้า
ป้าดพี่น้อง
ผัดเจหมูสามชั้น
สวยมาก ตัวนุ่น
ตัวไหน
นี่นี่นี่
ซูมดูใกล้ๆ
นี่ กำลังเป็นดอกสวยเลย อืม อืม เอากลับไปแกงคืออร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่
น้องชายบอกว่าอ้อมอีกแล้ว
ออมผักอีกแล้วกินแต่ผัก นู่น ตัวเล็ก ผักอีหยังคือมางามแท้นอ น้องเพลงกะ บ่ชัด
มีแต่ยอดสูงๆยอดอ้วนๆ
อืมมีแต่ยอดอ้วนๆสวยๆนะคะทุกคน
อ๋อ
อุ้ย เออป้าดต่อ
เอางี้เดี๋ยวเราจะ มาเก็บเนาะ
อือฮึ
ใกล้วันที่จะเดินทางไปนะเดี๋ยวเราไปเก็บไปฝากอีกทีเนาะ
ใช่เราจะเก็บไปเยอะๆเลยนะคะในวันที่เจ็ดเราจะเตรียมของไปนะคะเพราะวันที่แปดเราจะเดินทาง
ไม่ต้องไปวันที่เจ็ด
คือ
เออทำไมต้องไปวันที่แปด
คือวันที่หกเราขายยางพารายังไม่เสร็จภารกิจแล้วทีเนี้ย วัน วันที่เจ็ดเราก็จะเตรียมของทุกอย่างเลยวันที่แปดเราก็เดินทาง ใช่นี่อันนี้ดูว้าว
ขอรูปหน่อย
มะระขี้นกนะคะทุกคน เห็นเห็นลูกไหม นี่ แซ่บแท้เด้อ อืม พี่
นะขึ้นไปนะพี่
หึ
คนเห็นบ่หา
โอ้
คนหาบ่เห็น
หาว่าเห็นข้างใต้ข้างใต้ใต้ไหนเนาะโอ้นี่ดิอุ้ย
ค่ะ ผักเราก็เก็บได้พอประมาณนะคะ ได้ผักกาดดอกพอแกงนะคะ แล้วก็มะระขี้นกไปกินกับส้มตำนะคะ หรือว่ากินกับลาบก็ได้ค่ะ อร่อยมากเลย ก็หลังจากเก็บผักเสร็จนะคะ เราก็จะกลับไปทำกับข้าวกันค่ะ แบบนี้แหละค่ะชีวิตแบบบ้านๆนะคะ หาอยู่หากินตามท้องทุ่งนาค่ะ มีอะไรแล้วก็กินไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ